เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปอ้อนี้ค่ะมันคือช่อดอกสีขาวสวยๆของไม้ที่เรียกว่าช่อมาลีค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นไม้เถาเลื้อยไม้โบราณไทยหายากที่มันขึ้นเองอยู่ในป่านะคะแต่ตัวนี้ก็คือปลูกบนบ้านได้ในบ้านได้ทำเป็นซุ้มไม้เลื้อยเวลาที่เขาเกิดดอกเยอะๆเขาจะหอมตลบอบอวนมากตอนนี้อ้อยืนอยู่ใต้โคนต้นของเขาหอมตลบป่าเลยนะคะเพื่อนให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เขาขึ้นตามธรรมชาติแต่อ้อกำลังจะเอากิ่งเขาไปปักชำนะคะ นู่นค่ะเพื่อนสวยสุดๆใครๆสนใจอยากจะได้ไม้ชนิดนี้ไม้หอมไทยหายากช่อมาลีไปปลูกเป็นซุ้มทำไม้ประดับขยายพันธุ์ด้วยการปักชำเพาะเมล็ด 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา09กับพันช่อมาลีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ